เรื่องเล่า เด็กหลังวัด ตอน เรื่องเล่าวิญญาณหลอน สวัสดีครับคุณผู้ฟัง เรื่องเล่าวิญญาณหลอนวันนี้ เป็นประสบการณ์ ของพี่คนขับแท็กซี่ท่านหนึ่ง เกิดขึ้นตอนที่ไปส่งผู้โดยสาร ที่หมู่บ้านแห่งหนึ่ง แถวสำโรง หากคุณผู้ฟัง ฟังคลิปนี้แล้วชอบ ฝากกดซับสไครบ์ กดถูกใจ กดกระดิ่งแจ้งเตือน เป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะครับ พี่คนขับแท็กซี่เล่าว่า ผมมีอาชีพเป็นคนขับรถแท็กซี่ครับ โดยปกติก็ขับรถแท็กซี่ทั่วไป แบ่งเป็นกะกับเพื่อน ซึ่งผมจะได้ขับกะเช้าเป็นประจำ และเพื่อนผมจะขับกะกลางคืน สลับกันไปเป็นไปตามปกติเหมือนทุกๆวัน จนมาถึงวันหนึ่ง เพื่อนผมเขาบอกว่า ขอขับตอนเช้า สลับกันวันหนึ่งได้ไหม เพราะตอนกลางคืนจะกลับบ้านต่างจังหวัด ผมก็เลยตอบตกลงแบบไม่คิดอะไร คิดเสียว่าช่วยเพื่อน นี่เป็นครั้งแรกที่ผมขับรถแท็กซี่กะกลางคืน ผมได้วิ่งรถไปเรื่อยๆ จนมาถึงแถวถนนแจ้งวัฒนะ ก็มีผู้โดยสารผู้หญิงคนหนึ่ง มาโบกรถที่บริเวณหน้าวัดชื่อดังแห่งหนึ่ง แถวแยกแจ้งวัฒนะ ผมจึงจอดรถเพื่อจะรับผู้โดยสารผู้หญิงคนดังกล่าว ผู้หญิงที่โบกรถถามผมว่า จะนั่งรถไปสำโรง ไปไหมคะ ผมตอบว่าไปครับ ขึ้นมาเลย ผู้หญิงคนนั้นก็ขึ้นรถมา นั่งที่เบาะหลังฝั่งไม่มีคนขับ หลังจากที่ได้ยินเสียงปิดประตูรถ ผมก็ออกรถทันที และก็ขึ้นทางด่วน วิ่งไปตามทางปกติ จนผมมองกระจกหลัง พบว่ามีผู้ชายคนหนึ่งมานั่งตรงเบาะหลังของผม ผมก็แปลกใจ ทำไมตอนจอดรถรับ ไม่เห็นผู้ชาย แล้วขึ้นมาบนรถตอนไหน แต่ก็แค่แปลกใจ ไม่ได้พูดอะไรออกไป ตลอดระยะเวลาที่รถกำลังวิ่งไป เขาทั้งสองคนไม่พูดอะไรกันเลย ผมก็คิดว่า เพราะเขาตอมใจกันหรือเปล่า ที่ไปงานศพมา เพราะเห็นใส่ชุดดำทั้งคู่เลย ผมก็ขับรถไปเรื่อยๆ จนถึงหน้าหมู่บ้านแห่งหนึ่ง แถวสำโรง ผมก็จอดที่หน้าป้อมรปภ เพื่อจะแลกบัตรกับรปภ เข้าหมู่บ้าน แต่ก็เห็นว่ารปภ ไปอยู่ตรงประตูทางออกกันหมด ผมเลยต้องบีบแตรเรียก เพื่อมาแลกบัตรเข้าหมู่บ้าน จากนั้นผมก็ขับรถเข้าไปในหมู่บ้าน เพื่อไปส่งผู้หญิงและผู้ชายสองคนนั้น พอมาถึงบ้านผู้หญิง เขาก็บอกให้จอดรถ และผู้หญิงเขาก็จ่ายเงินให้ผม แล้วก็ลงรถไป แต่ตอนลงรถ กลับมีแต่ผู้หญิงลงคนเดียว ผมก็คิดว่า ผู้ชายคงมาส่งแฟนมั้ง และได้ถามผู้ชายไปว่า จะไปไหนต่อครับ เขาก็ชี้นิ้วไปข้างหน้า ผมก็ออกรถตรงไปตามที่เขาชี้นิ้วบอก แต่พอสักพัก หันกลับมามองกระจกหลังอีกที พบว่าผู้ชายคนนั้น เขาหายไปแล้ว ผมตกใจมาก ผมเลยวนรถกลับมาหาบ้านหลังเดิมของผู้หญิง เมื่อผมจอดรถหน้าบ้านผู้หญิง ผมตะโกนเรียกผู้หญิงคนนั้นให้ออกมา เมื่อเขาออกมา ผมถามว่า แฟนเขาที่นั่งรถมาด้วยหายไปไหน แต่ผู้หญิงบอกว่า เขามาคนเดียว เขาถามผมว่าผู้ชายลักษณะท่าทางเป็นยังไง ผมจึงเล่าว่าผู้ชายคนนั้น ลักษณะท่าทางเป็นอย่างไร ให้ผู้หญิงฟัง เมื่อผู้หญิงฟัง ถึงกับตกใจ ร้องไห้โฮออกมาเลย และบอกผมว่า คนที่ผมเห็น คือแฟนเขาจริงๆ แต่แฟนเขาเพิ่งเสียชีวิตไป เขาเพิ่งไปงานเผาศพแฟนเขา เพิ่งกลับมานี่แหละ พอได้ยินแบบนี้ ผมทั้งตกใจ ทั้งมึนเลย เรื่องแบบนี้มีจริงๆเหรอ ผู้หญิงเองก็ตกใจ เขาขอร้องผม และยื่นเงินให้ผมสามร้อย แล้วพูดว่า หนูวานพี่ไปส่งแฟนหนูกลับที่วัดด้วยนะ ผมคิดในใจ กลัวก็กลัว แต่ก็ดีกว่าวิ่งรถเปล่ากลับ ไปก็ไปวะ ระหว่างทางวิ่งรถออกมาหน้าหมู่บ้าน เงียบสงัดไปหมด จู่ๆก็มีเด็กสองคน เสื้อสีส้มและสีน้ำเงิน โบกรถผม ผมก็เลยหยุด แล้วถามว่า มีอะไรไอ้หนู เด็กบอกว่า พี่พี่ช่วยพ่อหนูด้วย พ่อหนูโดนทำร้ายอยู่หน้าป้อมยาม เมื่อเด็กบอกแบบนั้น ผมคิดได้เลยว่า ตอนที่เข้ามาที่รปภไปมุงมุงกันตรงทางออก ที่แท้รปภมาลุมทำร้ายคนนี่เอง ต้องไปดูซะหน่อย ก็เลยบอกเด็กทั้งสองคนให้ขึ้นรถมาเลย ระหว่างขับรถออกไป ผมรู้สึกว่า รถเหม็นมาก จนต้องเปิดกระจกขับเลย พอถึงป้อมรปภ ผมก็ลงไปถามรปภว่า มีเด็กมาโบกรถผม และขอให้ผมช่วย เด็กบอกว่าพ่อเขาโดนทำร้ายอยู่หน้าป้อมรปภ คุณเห็นไหม รปภก็ตอบว่า ไม่มีหรอก ที่พวกผมมุงตะกี้ ตอนที่พี่เข้ามา คือมีงูหลามตัวใหญ่มาก นอนอยู่ตรงนู้น ผมตีหลังหักไปแล้ว กลัวมันเป็นอันตรายกับคนอื่น ผมก็เลยวิ่งไปที่รถ จะถามเด็กว่าพ่อหนูอยู่ไหน แต่กลับพบว่าเด็กทั้งสองคนหายไปแล้ว เหลือแต่กลิ่นที่เหม็น และมีเมือกคล้ายๆของเหลว เหนียวเหนียวบนเบาะหลังรถ ผมก็เอ้า หายไปไหนอีก แต่ด้วยความสงสารงู ก็เลยบอกรปภว่า พวกคุณช่วยยกงู มาใส่กระโปรงท้ายรถผมหน่อย ผมจะเอามันไปรักษา ที่โรงพยาบาลสัตว์ เมื่อรปภ เอางูใส่หลังกระโปรงรถผมเรียบร้อยแล้ว ผมก็ขับออกมา ได้สักพัก จนถึงหัวโค้ง จู่ๆ กระโปรงท้ายรถผมก็กระเด้งขึ้นมาเอง ผมก็เบรก และมองกระจกหลังว่าเกิดอะไรขึ้น เต็มตาเลยทีนี้ ผมเห็นเด็กสองคน พยุงลุงแก่ๆไม่มีเสื้อ เข้าข้างทางและหายไป ผมลงไปปิดกระโปรงรถ อ้าว งูหายไปแล้ว ผมรีบวิ่งขึ้นรถ แล้วถอยหลังรถกลับไปหารปภอีกครั้ง ถามรปภว่าพี่ มันเกิดอะไรขึ้น มันมีอะไรหรือเปล่า รปภก็เลยขึ้นรถมากับผม มาตรงหัวโค้งที่กระโปรงท้ายรถผมมันเปิด พาผมมาดูอะไรบางอย่าง พอมาถึง ผมก็เห็นว่ามีศาลไม้เก่าๆ ผมก้มลงไปมอง ถึงกับร้องเลย เพราะผมเห็น ตุ๊กตาเด็ก เสื้อสีส้ม และสีน้ำเงินสองตัว และที่สำคัญ มีรูปปั้นชายชราแก่ๆล้มอยู่ด้วย ผมคิดในใจว่า วันนี้วันอะไร เจอเรื่องอะไรกันเนี่ย แล้วพี่รปภก็กลับไปที่หมู่บ้าน จากนั้นผมก็วิ่งรถไปส่งวิญญาณผู้ชายอีกดวงในรถ ที่ผมรับปากผู้หญิงไว้ พอถึงหน้าวัด ผมจอดรถ แล้วลงไปเปิดประตูหลังฝั่งคนขับ แล้วก็บอกว่า ผมมาส่งแล้วนะ ไม่ต้องมาให้ผมเห็นแล้วนะ หลังจากนั้น ผมก็กลับรถและขับออกไป แต่ตาผมก็เหลือบไปมองกระจกหลัง ผมเห็นผู้ชายคนนั้นโบกมือให้ ผมนี่ขนลุกเลย ผมวิ่งรถไปได้สักพัก ผมก็มาดูเงินที่ได้ ผมพบว่า ผมลืมแลกบัตรคืนกับรปภที่หมู่บ้านนั้น ผมก็ต้องวิ่งรถกลับไปสำโรงอีกครั้ง เพื่อไปแลกบัตรคืน แต่เชื่อไหม ผมหาหมู่บ้านนั้นไม่เจอ จนตอนนี้สองปีแล้ว ผมยังหาหมู่บ้านนั้นไม่เจออีกเลย จนถึงทุกวันนี้ และนี่ก็คือ เรื่องเล่าวิญญาณหลอน จากประสบการณ์จริงของพี่คนขับแท็กซี่ท่านหนึ่ง หากผู้ฟังฟังคลิปนี้แล้วชอบ ฝากกดซับสไครบ์กดไลค์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน เป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะครับ ขอบคุณครับ